เราซื้อคิดว่าตรุษจีนเป็นเทศกาลหนึ่งที่ใช้คำว่าน่าจะเป็นเทศกาลที่สำคัญที่สุดละในรอบปีของชาวจีนสำคัญที่สุดทำไมถึงใช้คำนี้เพราะว่าประเทศจีนยอมหยุดทุกอย่างไปเลยเพื่อให้ทุกคนได้กลับบ้านได้กลับประเทศมาเพื่อเทศกาลนี้โดยเฉพาะเป็นการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยาวนานเพราะว่าอย่างที่เรารู้ตรุษจีนไม่ได้มีแค่วันสองวันแต่ยิงยาวสิบกว่าวันสังเกตอย่างช่วงที่แบบถ้าเราได้ค้าขายกับคนจีนเนาะแล้วเราแบบ plan ที่จะสั่งของหรืออะไรเงี้ยเราต้องวางแผนช่วงตรุษจีนดีๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไทยกับตรุษจีนที่ใช้ปฏิทินจีนไม่เหมือนกันสังเกตว่าวันตรุษจีนแต่ละปีมันจะไม่ตรงกันยี่สิบมกราจนถึงแบบยี่สิบกุมภาที่มันจะเคลื่อนนะ
อ่าก็คือช่วงช่วงปลายมกราจนถึงกลางกลางกุมภาพันธ์ใช่ไหม
ใช่มันจะประมาณช่วงนี้แหละมันจะมีการปรับเปลี่ยนตามปฏิทินจีนในปีนั้นๆซึ่งต้องวางแผนดีๆมากๆเลยสำหรับคนที่แบบสั่งของจากจีนเพราะว่าโกดังปิดก่อนล่วง